ผู้มีบุญทุกคน
ที่ใดมีมิตรสหาย ที่นั่นมีแต่ความสบายและความสะดวก ที่ใดมีพรรคมีพวก ที่นั่นมีแต่ความสะดวกและความสบาย ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ท่านที่มีเพื่อน ท่านที่มีพี่ ท่านที่มีน้อง ที่มีใจตรงกัน ช่วยเหลือกัน เอื้ออาทรกัน เขาไม่รักเราก็ไม่เป็นไร แต่เราอย่าเกลียดเขาเท่านั้นพอ กาลเวลาจะค่อยๆสร้างคุณประโยชน์ สร้างสิ่งที่ดีเข้าหากัน จะเป็นความสำเร็จของชีวิตยิ่งนัก สาบานศิษย์วัดไตรมิตรวิทยาราม ก่อสร้างโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี ตั้งโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี เพื่อหล่อหลอมเด็กวัดไตรมิตรวิทยารามให้อยู่ด้วยกัน รักกันผูกพันกัน มีวัฒนธรรม นั่นก็คือประชุมในวันอาทิตย์ทุกคนใส่เสื้อสีขาวขึ้นไปประชุม มีการสวดมนต์ มีการทำวัด ติดวัดไตรมิตรเรียกว่าสาบาน ทำวัดสวดมนต์ได้ ยิ่งไปกว่านั้น สาบานศิษย์วัดไตรมิตรวิทยาออกไปแล้วก็รักกัน ผูกพันกัน ใหม่ๆอาจจะมองไม่เห็น ไม่มีค่าใดๆ ในการทำวัดสวดมนต์ แต่เมื่อออกไปแล้ว กลายเป็นความรักเป็นความผูกพัน ถิ่นที่เคยอยู่ อู่ที่เคยนอน หมอนที่เคยหนุน พระคุณที่เคยเมตตา ดังคุณวิโรจน์ตรงต่อกิจ เจ้าของนครหลวง เทคโนโลยี ปรารภเสมอ คิดถึงถิ่นที่เคยอยู่ เคยอยู่กุฏิสิบสาม วัดไตรมิตรวิทยาราม เคยอยู่กับท่านเจ้าคุณพระสุนทรคุณธาบา มีความรู้สึกเป็นสุข สบายใจเป็นที่สุด หลวงปู่เมตตา แม้ไม่บอก แม้ไม่ห่วง ก็รักและห่วง ถิ่นเคยอยู่ อู่เคยนอน เคยนอนเตียงเนี้ย เตียงตรงเนี้ย ข้างหน้าต่างเนี้ย นอนซะมันเลย อู่เคยนอน หมอนเคยหนุน หมอนที่เคยหนุน เป็นหมอนสี่เหลี่ยม หมอนอีสาน หนุนแล้วมันเกิดความรู้สึกติด ไปไหนก็ต้องใช้หมอนอันเนี้ย และพระคุณในเมตตา พระเดชพระคุณหลวงปู่พระสุนทรคุณธาดา เมตตาเสมอ ช่วยเหลือเสมอ เอื้ออาทรเสมอ รักเสมอต้นเสมอปลาย มีความจริงใจดังกล่าวแล้ว เลยทำให้คุณวิโรจน์ตรงต่อกิจ มีลักษณะเหมือนท่านเจ้าคุณพระสุนทรคุณธาดา จริงจังและจริงใจ ความจริงจังและจริงใจ หาได้ยากมาก ที่สุด แต่ปัจจุบันนี้ น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา คุณวิโรจน์ตรงกิจประสบความสำเร็จในชีวิต ยังรักวัดไตรมิตรวิทยาราม ยังมีความผูกพันกับสถาบันศิษย์วัดไตรมิตรวิทยาราม ยังรักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโดยทั่วไป และก็ มีอะไรช่วยก็ช่วย เอื้ออาทรอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะมูลนิธิวัดไตรมิตรวิทยาราม อู่ข้าว อู่น้ำ อิ่มท้อง อิ่มใจ ปลอดภัยโควิด คุณวิโรจน์ตรงโตกิจ เอื้อเฟื้อ เป็นประจำทุกเดือน ขอบุญดังกล่าว จงเป็นบุญประจำ จงบุญเป็นบุญที่เกิดขึ้น เสริมบารมี ให้คุณวิโรจน์ตรงต่อกิจ ประสบความสำเร็จในชีวิต นครหลวงเทคโนโลยีจำกัด เจ้าพนักงานทุกคนจำนวน หกสิบ ถึง ร้อย ท่าน ขอให้ประสบความสุขกายสบายใจ อยู่แล้วมีความสุขใจ เหมือนคุณวิโรจน์ที่ปรารภกับพนักงานเสมอว่า ผมอยู่วัดไตรมิตรวิทยาราม เช้าก็มีข้าว กลางวันก็มีข้าว ทำเองบ้าง และปัจจุบันนี้ ข้าว จากนู่น ทุ่งกุลาร้องไห้ ข้าวอย่างดี กับข้าวอย่างดี ทำเลี้ยงพนักงาน เช้ากลางวัน ถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะข้าวของไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ